คุณเคยรู้สึกไหมคะ เวลาที่เรามองวัตถุบางอย่างแล้วคิดว่า สิ่งนี้ไม่มีชีวิตไม่มีจิตวิญญาณ แต่ในความเป็นจริงจิตวิญญาณแทรกซึมอยู่ในทุกๆสรรพสิ่งบนโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ก้อนหินหรือแม้แต่วัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้น ล้วนประกอบขึ้นจากสสารของโลก และสสารทุกชนิดมีพลังงานของจิตวิญญาณอยู่ภายใน แม้บางสิ่งจะมีพลังงานความถี่ต่ำ เพราะรูปทรงที่หนาแน่นทางกายภาพ แต่พลังงานจิตวิญญาณของมันไม่เคยถูกจำกัดด้วยกาลเวลา จักรวาลไม่ได้ถูกสร้างขึ้นอย่างไร้ระเบียบ ทุกสิ่งถูกออกแบบมาให้สอดคล้องกันอย่างสมบูรณ์ ตั้งแต่บรรยากาศของโลก ระบบสุริยะ การโคจรของดวงดาว ไปจนถึงจังหวะการเต้นของหัวใจในสิ่งมีชีวิต ทุกอย่างทำงานร่วมกัน ผ่านความสมดุลของพลังงาน จนกระทั่งมนุษย์เริ่มแทรกแซงธรรมชาติด้วยความกลัว และการแยกตัวออกจากกัน เมื่อสมดุลถูกรบกวน พลังงานของโลกจึงพยายามกลับคืนสู่จังหวะดั้งเดิม และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่เราเห็นในโลกอย่างทุกวันนี้ ความขัดแย้งที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากจักรวาล แต่เกิดจากภาพลวงตาในใจมนุษย์ เราต่างถูกสอนให้เชื่อว่าเราแยกจากแหล่งกำเนิด เราแยกจากพระเจ้า เราไม่สมบูรณ์หรือเราไม่คู่ควร ความเชื่อเหล่านี้สร้างความกลัว และความกลัวสร้างโลกแห่งความแตกแยก ทั้งที่ลึกลงไปภายในจิตวิญญาณของเราทุกคน ยังจำได้ว่าเราเป็นใคร ในตัวเราทุกคนมีคำหนึ่งที่เงียบงันแต่ทรงพลังที่สุด คำว่าฉันคือฉันคือชีวิตฉันคือพลัง ฉันคือส่วนหนึ่งของแหล่งกำเนิด เมื่อเราเชื่อมต่อกับความรู้ภายในนี้อีกครั้ง การเยียวยาจะเริ่มต้นขึ้น การตื่นรู้จะค่อยๆเปิดทางไม่เร็วก็ช้า มันไม่ได้สำคัญว่าต้องใช้เวลากี่ภพชาติ เพราะทันทีที่เราจำได้ว่าเราเป็นใคร ก็ไม่มีสิ่งใดขวางการเติบโตของจิตวิญญาณเราได้ นอกจากตัวเราเอง และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเป็นผู้ทำงานด้านแสงสว่าง พวกเขาไม่ใช่คนพิเศษและไม่ใช่ผู้วิเศษ แต่คือคนธรรมดาที่เลือกใช้ชีวิตด้วยความเมตตาด้วยสติ และความรับผิดชอบต่อพลังงานของตนเอง เมื่อเรายกระดับพลังความถี่ของหัวใจขึ้น เราจะไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตตัวเอง แต่ยังส่งผลต่อโลกใบนี้อย่างเงียบงัน เพราะความจริงคือเราไม่เคยแยกจากจักรวาล และไม่เคยแยกจากกันเลย จิตวิญญาณและพลังงานแทรกซึมอยู่ในทุกๆสรรพสิ่ง ไม่ใช่เฉพาะสิ่งมีชีวิต แต่รวมถึงวัตถุสิ่งของทุกชนิด เพราะสสารทั้งหมดล้วนประกอบจากพลังงาน แม้วัตถุทางกายภาพจะมีความถี่ต่ำจากความหนาแน่นของรูปทรง แต่ก็ยังคงมีพลังงานของจิตวิญญาณหลงเหลืออยู่ ซึ่งมันเชื่อมโยงกับกาลเวลา ความทรงจำ และประสบการณ์เหนือมิติทางกายภาพ